ไปดูความน่ารักของน้องๆเยาวชนกันหน่อยนะคะ เป็นหนูน้อยของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ สุดน่ารักป้อนนมลูกแพะค่ะ บรรยากาศอบอุ่นมากเลยนะคะ บรรยากาศที่บริเวณคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้มีการจัดบูธกิจกรรมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เด็กๆได้รับความรู้ความสนุกสนานด้านวิทยาศาสตร์หนึ่งในนั้นจะเป็นบูธสวนสัตว์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาที่หนูน้อยให้ความสนใจและชื่นชอบเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อพี่ๆนำลูกแพะสุดแสนจะน่ารักสองตัวมาโชว์ให้กับน้องๆได้ร่วมกันป้อนนมแพะนะคะ ขวดละ ยี่สิบ บาท สร้างความตื่นเต้นดีใจให้กับเด็กๆเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะไปสนุกสนานกับบูธอื่นๆ โดยการจับไม้จับมือโบกมือลาน้องแพะด้วยเป็นภาพความประทับใจมากๆเลยค่ะ ไปชมลีลาโคบาลน้อยสะบัดแส้กันต่อเลยค่ะ เป็นการแข่งขันการเพิ่มทักษะของนักเรียนนะคะ โดยหลักสูตรสัตวศาสตร์ ธุรกิจปศุสัตว์ คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์จารุณีหนูละออค่ะ อาจารย์ประจำคณะและนักศึกษาร่วมกันจัดแข่งขันในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อมและสังคม บี ซี จี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ ไปจนถึงมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม จาก เจ็ด โรงเรียนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวกว่า สามสิบ คนค่ะ
ค่ะสำหรับการสะบัดแส้นะคะอย่างที่เห็นนะคะก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งในการเลี้ยงสัตว์โดยใช้เสียงค่ะในการบังคับไล่ต้อนสัตว์ให้กลับเข้าคอกค่ะซึ่งการสะบัดแส้นะคะจะต้องสะบัดให้เกิดเสียงดังคล้ายกับประทัดเพื่อที่จะนับคะแนนผู้สะบัดแส้ค่ะได้จำนวนครั้งมากที่สุดถึงจะเป็นผู้ชนะไปนะคะเมื่อกรรมการเป่านกหวีดให้สัญญาณการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นค่ะพร้อมกับการจับเวลาคนละหนึ่งนาทีโดยกติกาของผู้เข้าแข่งขันต้องทำการสะบัดแส้ให้เกิดเสียงดังต่อเนื่องด้วยนะคะเมื่อเหลือเวลาอีกห้าวินาทีค่ะกรรมการก็จะยกป้ายขึ้นเพื่อที่จะให้ผู้เข้าแข่งขันเร่งสะบัดแส้นะคะและเมื่อหมดเวลาก็จะเป่านกหวีดหยุดการแข่งขันทันทีผลการแข่งขันตัดสินจากจำนวนครั้งของการสะบัดแส้ให้เกิดเสียงดังแล้วก็จะต้องต่อเนื่องด้วยนะคะหากคะแนนเสมอกันค่ะก็จะต้องทำการแข่งขันเพื่อตัดสินอีกหนึ่งรอบในเวลาสามสิบวินาทีโดยผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะรับเงินรางวัล หนึ่งพันสองร้อย บาทรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทและรองชนะเลิศอันดับสองค่ะรับเงินรางวัล แปดร้อย บาทและก็มีรางวัลชมเชยด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ติดหนึ่งในสามค่ะก็ชมเชยกันไปนะคะกับผู้ที่สะบัดแส้ได้เป็นอันดับที่สี่ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่เสริมทักษะให้กับน้องๆต่อไปอาจจะได้ใช้ในการไล่ต้อนน้องวัวเข้าคอกช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็เป็นได้ค่ะ